สิทธิ์เท่ากันในทรัพย์มรดกที่คุณป้าเขามีอยู่ในขณะที่ถึงแก่ความตายนะครับ
ครับผม
ทีนี้เมื่อทุกคนเป็นทายาทเนี่ยประเด็นก็คือว่าทรัพย์มรดกจะต้องแบ่งให้กับทายาททุกคนตามสัดส่วนเท่าๆกัน
อ๋อต้องแบ่งเท่าๆเลยใช่ไหมครับ
นี้ปัญหา ปัญหาคือทำไมเขาไม่แบ่ง มีการทำพินัยกรรมจากจากคุณป้าให้กับเขาโดยตรงหรือเปล่า
ตอนตอนพ่อพ่อเสียชีวิตนี่เขาอ้างว่าพ่อไม่ได้ทิ้งอะไรไว้ให้เลย
ครับ
แต่ว่าทางนี้ลุงลุงที่อยู่อยู่บ้านใกล้ๆพ่อเนี่ย
ครับ
ท่านรู้หมดเลยท่านมีเอกสารยืนยันได้ว่าที่แปลงนี้ระหว่างที่พ่อยังอยู่ยังไม่เสียเนี่ย
ครับ อ่า
ค่ะ
มีมีสามแปลงนะครับ
ครับแล้วตอนนี้ป้าป้าที่เสียนี่เสียไปนานหรือยังครับ
ป้าเสียไปนานแล้วครับป้ากับย่ายายก็เสียไปนานแล้วครับ
มาแล้วตัวเจ้ามรดกนี่เสียไปไปกี่ปีละ
สี่ปีครับพ่อพ่อเจ้าของมรดกนี่สี่ปีแล้วครับ
พ่อเจ้าของมรดกสี่ปี
ครับ
เอ่อ แล้วตัวการครอบครองทรัพย์มรดกทรัพย์ของผู้ตายเนี่ยเขา เรามีส่วนเข้าไปครอบครองด้วยไหมครับ
ไม่ได้ครอบครองเลยครับคือ
อืม
คือทั้งพวกผมนี่คือเขาน้องแท้ๆนี่เขาป่วยเป็นโรคไตเขาก็อยากเออช่วยเขาบ้างอะไรเงี้ยเงินไม่ต้องได้หมดก็ได้แต่ว่า
ครับ
ให้ดูแลเขาบ้าง ส่วนที่
ไม่ตอนตอนนี้มันจะมีปัญหา
ส่วนที่จะได้อะครับอาจารย์
ครับมันจะมีปัญหาอยู่ว่า ถ้าเจ้ามรดกถึงแก่ความตายเนี่ย ทายาทก็มีสิทธิ์ที่จะไปขอรับมรดกได้และการไปขอปกติเนี่ยน่าจะน่าจะไม่ผ่านหรอกเขาอาจจะไปขอตั้งผู้จัดการมรดก ทีนี้ตัวผู้จัดการมรดกเนี่ยเขามีหน้าที่จะต้องไปจดทะเบียนจัดการแบ่งทรัพย์สินทรัพย์มรดกเนี่ยให้กับทายาททุกคน
อ๋อ
ให้ในส่วนเท่าๆกัน
อืม
นะครับอันนี้คือตามกฎหมาย
อืมเขา คือเขาจัดการเขาเองแล้วเขาไม่ได้เรียกไปบอกไปอะไรเลยอย่างเงี้ยครับอาจารย์
อ่าทีนี้พอพอเขาจัดการของเขาไปเองเนี่ยนะครับจัดการเขาไปเองเนี่ยถ้าเขารู้อยู่ว่าเรามีส่วนด้วยเนี่ยเขาก็จะทำความผิดเข้าข่ายที่เป็นเจ้ามรดกยักยอกทรัพย์มรดก
อืม ครับผม
นะครับ
ถึงกับยักยอกเลยนะอาจารย์นะ
อ่า อ่าอ่าอันนี้อันนี้มันจะเป็นความผิดอาญาเข้ามาจับแต่ประเด็นมันอยู่นี้ครับว่าตัวทายาทที่มีสิทธิ์คนอื่นเนี่ย
ครับ
ไม่ได้ไปขอแบ่งแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้ฟ้องร้องดำเนินคดีกับเขาเนี่ยการขอแบ่งมรดกกฎหมายกำหนดอายุความไม่เพียงแค่ปีเดียวนะฮะ
หมอปีเดียวก็หมดอายุแล้ว
ใช่ปีเดียวหมดอายุแล้วทีนี้เรื่องยักยอกเนี่ยก็สามเดือนนับตั้งแต่วันที่รู้ว่าเขา
อ๋อ ครับ
ยักยอกปัญหาเรื่องอายุความนี่จะทำให้เราไปฟ้องร้องไม่ได้แต่ถ้าตามสิทธิ์เนี่ยคุณมีสิทธิ์ นะครับมีสิทธิ์ที่จะขอส่วนแบ่งจากเจ้ามรดกจากทรัพย์ของของพ่อของแม่เราที่เสียชีวิตเนี่ย
อืม อ๋อถ้าถ้าสามเดือนนี้ก็แทบจะหมดเลยใช่ไหมครับอาจารย์
สามเดือนสามเดือนอาจจะแจ้งไม่ได้ตอนนี้ทรัพย์สินนี่โอนแบ่งไปหมดหรือยังฮะ
เขาเขาเอายึดหมดเลยทั้งแม่เลี้ยงทั้งบุตรบุญธรรมอะครับ
อ่า
จะทำไงดีครับอาจารย์มัน
ทิปคือคือเรื่องสิทธิของเรามีอยู่แต่ว่าเรื่องอายุความนี่น่าเป็นห่วงนะครับ
ครับ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวลองเอาข้อเท็จจริงต่างๆเนี่ย ไปปรึกษากับทนายความอีกทีเอาหลักฐานข้อมูลที่เรามีทั้งหมดเนี่ยไปคุยกับทนายนะครับ
ครับ เฮ้ยอาจารย์ครับผมไปปรึกษาที่อาจารย์ได้ไหมครับที่ตึกเนชั่นนะครับ
เอ่อ คุณอยู่คุณอยู่แถวไหนครับ
ผมอยู่ตรงบางนาตราดกิโลห้านี่เองครับใกล้ๆตึกนะ
เหรอ
อืม
ครับ
มันมันจะไม่มีเวลาที่จะได้คุยกันมากผมว่าอย่างนี้ดีกว่าแวะไปที่สภาทนายความได้ไหมครับ
ไปสภาทนายความเลยใช่ไหมครับ
ครับไปไป ขอปรึกษากับทนายความอาสาที่เราจัดเข้าเวรอยู่ทุกวันเนี่ย จะมีทนายอยู่ตลอด
ครับ
ครับไปปรึกษาฟรีครับไม่ไม่เสียตังค์
ค่ะ ยังไงคุณสิริพงษ์ลอง
รอข้อมูลไปคุยเขาดูก่อน
ลองลองไปคุยดูนะคะ
ครับผม
ค่ะขอบพระคุณมาก
ครับ
ครับขอบคุณ
ค่ะค่ะสวัสดี
ครับ
ครับอาจารย์ครับ
ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ครับครับผมครับ
ค่ะ อาจารย์เรื่องของลูกบุญธรรมเนี่ย ถ้าเกิดกรณีสมมติลูกบุญธรรมเนี่ยนะคะ ก็คือเสียชีวิตแล้วมีมรดกอยู่ พ่อแม่ที่รับเอามาเลี้ยงนี่คือ ยังไงก็มรดก
คือ
ไม่ได้แน่ๆใช่ไหมคะ
เอ่อการจดทะเบียนรับบุตรบุญธรรมเนี่ยทำให้บุตรบุญธรรมมีสิทธิ์รับมรดกของพ่อแม่
ค่ะ แต่ว่า
แต่พ่อแม่บุญธรรมไม่มีสิทธิ์รับมรดกของบุตรบุญธรรม
อ๋อ
แต่พ่อแม่ที่แท้จริงของบุตรบุญธรรมมีสิทธิ์รับมรดกของบุตรบุญธรรม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นโดยหลักก็คือถ้าไล่ลงมาเนี่ย ต้องเป็นลูก ของเขาจริงๆอันนี้ประการแรก
ค่ะ
ถัดไปก็คือคนที่รับจดทะเบียนรับว่าเป็นลูก
ค่ะ
นะครับหรือไปรับรองบุตร
อ๋อ
อย่างเงี้ยกลุ่มนี้จะเป็นทายาทชั้นบุตรที่แบ่งกันได้หมดแต่พอจะย้อนกลับขึ้นไปเนี่ยต้องเป็นพ่อแม่ที่แท้จริงเท่านั้น
ค่ะ โอ้โห <laughs> เพราะฉะนั้นแล้วก็อย่างที่บอกนะคะว่าเรื่องของการรับบุตรบุญธรรมเนี่ยทำให้ถูกต้องตามกฎหมายแล้ว
ครับ
ยังไงก็แล้วแต่ยังไงถ้าเกิดยังเราก็ไม่สามารถที่จะรับมรดกของเขามาได้อยู่แล้วถ้าเกิดกรณีเป็นคุณพ่อคุณแม่ที่รับเขามานะคะ
ครับ ตรง อืม ครับ แต่นี่ดูดูลูกที่แท้จริงอาจจะโวยช้าไปหน่อย
ค่ะ
เพราะว่าอายุความมรดกเนี่ยถ้าเจ้ามรดกถึงแก่ความตายแล้วมีใครไปไปเบียดบังเป็นของตัวเองเนี่ยอายุความมันปีเดียว
อืม ค่ะ
ทีนี้อาจจะต้องไปดูช่องทางตรงนี้ว่าสิทธิของเราเนี่ยมีแต่อายุความมันจะเริ่มนับแต่เมื่อไหร่
ค่ะ
เขาจัดการมรดกเมื่อไหร่เขาแบ่งเมื่อไหร่ทำไมเราฟ้องช้าเรา เจ็บป่วยช่วยตัวเองไม่ได้หรืออะไรอย่างไรเนี่ยตรงนี้เป็นข้อเท็จจริงที่ที่ต้องลงไปเจาะลึกลงไป
อืมนะคะอาจารย์
เพื่อจะไปแก้ปมปัญหาเรื่องอายุความ
ค่ะ ไปอีกสายหนึ่งนะคะ โทรมาจากจังหวัดแพร่นะคะ คุณอดุลนะคะ สวัสดีค่ะ คุณอดุลคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ คุณอดุลปรึกษาอาจารย์เรื่องอะไรคะ
ปรึกษาเรื่องที่ดินค่ะ
ค่ะเชิญเลยค่ะ
ครับ เชิญครับ
ว่า
ค่ะ
เออ ที่ดินนั้นเราขายขาดกับพี่สาวเขานะอดุลนี่เป็นน้องสาวน้องชาย
ค่ะ
ขายขาดกับพี่สาวแต่อดุลเขาไม่รู้จักหนังสือ เขาให้ไปเซ็นที่ดินให้มอบให้เป็นพี่สาวเขาบอกว่าให้
อ๋อ ค่ะ
โอนไปให้โอนไปให้พี่สาวพี่สาวหมด ตอนหลังก็ไปขอซื้อคืนพี่สาวก็ไม่ยอมไม่ยอมคืนให้
ครับ
ค่ะ
พอดีไม่ยอมคืนให้ก็เลยเป็นเรื่องกันเดี๋ยวนี้ฟ้องศาลอยู่ค่ะ
ครับ
อ๋อ
แล้วสืบพยานกันถึงไหนแล้วครับ
เดี๋ยวนี้อันไม่รู้ว่าจะศาลไม่รู้ยังขอยังนัดอีกครั้งวันที่หกธันวาเนี่ยค่ะ
อืมก็ก็คงต้องสืบพยานกันไปเรื่อยๆไปพิสูจน์กันว่าตกลงแล้ว
ค่ะ
รูปเรื่องของพยานหลักฐานนี่เป็นอย่างไรบ้างนะครับไอตัว
แต่แต่ขอถามหน่อยค่ะว่ามันจะมีโอกาสจะได้หรือเปล่าที่ว่าเซ็นมอบให้พี่สาวเขาหมดแล้วจะมีได้คืนหรือเปล่า
ครับ ต้องดูเอกสารตัวนี้ครับว่าเอกสารที่เซ็นสัญญาเนี่ยไปทำที่สำนักงานที่ดินอย่างถูกต้อง
ค่ะ
แล้วเราไปทำเป็นการโอนในลักษณะการซื้อขาย
ไม่มีซื้อไม่มีซื้อขายค่ะไม่มีใบซื้อขายค่ะ
อย่างนั้น ไม่ไม่ไอ้จด ไม่จดทะเบียนโอนเนี่ย
โอนเฉย
ไม่เวลาไปโอนเนี่ยมันต้องโอนด้วยโอนยกให้หรือโอนซื้อขายหรือโอนแบบไหนตัวที่ไปสำนักงานที่ดินต้องมีครับนะฮะ
ค่ะ
ๆโอนด้วยความเสน่หานะคะ
อ่าเป็นการให้โดยเสน่หาเพราะฉะนั้นการ
อ๋อ
ค่ะ
ให้โดยเสน่หาเนี่ยถ้าจะแก้กลับก็คือต้อง อา ดูเรื่องที่มีการประพฤติเนรคุณหรือไม่ถ้ามีก็ฟ้องขอเพิกถอนตรงนี้ได้นะครับอันนี้อันนี้คือยอมรับว่าเป็นการให้โดยเสน่หาไปแล้วแต่ไอ้จุดที่จะบอกว่าจริงๆแล้วเราไปขายฝาก แต่ถูกหลอกให้ไปเซ็นโอน
ค่ะ
ตรงเนี้ยตรงเนี้ยการสืบพยานเนี่ยจะลำบากพอสมควรนะครับว่าเอ่อเราจะพิสูจน์ได้อย่างไรว่าในขณะที่เราไปเนี่ยเราไม่รู้เราไม่ทราบแต่เราก็ไปเซ็นชื่อหรือเราไปยอมโอนให้เขาเนี่ย มันต้องพิสูจน์หักล้างตรงนี้ให้ได้นะครับว่าถูกหลอก
ค่ะ
ไม่ง่ายไม่ง่ายเราเสียเปรียบในแง่พยานเอกสาร เพราะฉะนั้นต้องต้องให้ทนาย
ค่ะ
ดูพยานหลักฐานของเราให้ดีว่าจะนำเสนอพยานหลักฐานเข้าไปแบบไหนทำให้ศาลเชื่อ แล้วตอนนี้เราสู้คดีเขาว่ายังไงล่ะครับสู้แบบไหน
ค่ะ
เราสู้ว่า เราไม่ได้ขายเราไม่ได้โอนเราไม่ได้ให้หรือหรือเราสู้ว่าอะไร
คุณอดุลคะ
เราสู้เราสู้บอกว่าขายฝากนะคะไม่
ค่ะ
เราสู้
ได้สู้ว่าอย่างอื่น
เราสู้ว่าเป็นขายฝากเพราะนั้นต้องสืบพยานให้ได้ว่า
อ๋อ
ทำไมเราบอกว่าเราไปขายฝากเวลาไปสำนักงานที่ดินแล้วคุณไม่ยกให้เขาเลย นะครับ
ค่ะบอกว่า ยกให้แบบว่าให้พี่สาวนะเขาจะเป็นชื่อเขาแล้วก็ไปกู้กับไอ้ธนาคารธกสต่อ
อ๋อก็ก็แปลว่าตกลงให้จริงไง
ค่ะ
ให้แล้วเพื่อให้พี่สาวไปกู้ธกส
ค่ะ
แต่เรื่องให้ของเราสองฝ่ายเนี่ยให้กันหลอกๆหรือว่าแบบไหนเนี่ยอันนี้ต้องพิสูจน์ให้ศาลเชื่อนะครับ แต่ว่าไอการสืบเพื่อ
ค่ะ
หักล้างเอกสารอันเนี้ยทำได้ ถูกหลอก ถูกทำให้สำคัญผิดหรือว่าถูกข่มขู่พวกนี้อาจจะได้แต่ถ้าบอกว่าเราตั้งใจเซ็นโอนให้เขาแล้วเพื่อให้เขาไปกู้อย่างนี้อย่างนี้อาจจะมีประเด็นที่ว่าเราชนะลำบากครับ เพราะการสืบแก้ไขเพิ่มเติมอธิบายเอกสารเนี่ยกฎหมายเขาห้ามสืบ
อืม
เขาฟังพยานเอกสารมากกว่าพยานบุคคล
อ๋อ
นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้วางแผนให้ดีแล้วการคุยกับทนายบ่อยๆว่ารูปคดีเป็นยังไงบ้างนะครับ
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วบ้านนี้ละค่ะขอถามอีกหน่อยค่ะ
ครับ
บ้านนั้นเป็นบ้านของแม่แต่แม่เสียชีวิตไปแล้ว
ค่ะ
หรือก็ฟ้องเหมือนกันนะฟ้องบ้านเหมือนกันอ่ะบ้านนั้นเป็นบ้านของพ่อแม่พ่อแม่ตายกันหมดแล้ว
ครับ
แต่ในอดุลกันที่ก็จะฟ้องบ้านอีก
บ้านเนี่ยตอนนี้อยู่บนที่ดินผืนเดียวกันหรือไหมครับหรือว่าอยู่คนละที่
ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะอยู่คนละที่
ก็เป็นที่ดินอีกผืนหนึ่งมีบ้านของพ่อกับแม่เราอยู่ด้วย
ค่ะพ่อแม่ก็เสียชีวิตไปหมดแล้ว
พ่อแม่เสียชีวิตไปหมดแล้วตอนนี้ยังตัวโฉนดตัว
พี่สาวพี่สาวก็อยู่นั่นแหละ
ไม่พี่สาวอยู่นั่นแล้วแล้วตัวโฉนดเป็นชื่อใคร
เป็นเป็น ตัวบ้านจะเป็นที่จะเป็นของพี่สาวแต่บ้านเป็นชื่อของแม่อยู่เป็นแม่เป็นเจ้าบ้านอยู่ ไปสำเนาทะเบียนบ้านเป็นแม่แม่เป็นเจ้าบ้านอยู่
ไม่ไอ้สำเนาทะเบียนบ้านเรื่องหนึ่งนะครับ
ค่ะ
แต่กรรมสิทธิ์ในตัวบ้านเนี่ยเป็นอีกเรื่องหนึ่งเพราะฉะนั้นกรรมสิทธิ์เนี่ยถ้าเราจะพิสูจน์ตรงนี้ต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าแม่เป็นคนขออนุญาตสร้างบ้านหลังนี้หรือเปล่าไปดูหนังสือใบขออนุญาต นะครับถ้าหาใบขออนุญาตสร้างบ้านตรงนี้ได้ ก็มาดูว่าถ้าเราจะเถียงว่าตรงนี้เป็นทรัพย์ของแม่แต่แม่ไปปลูกบนที่ดินที่เป็นชื่อของพี่สาว ประเด็นตัวนี้เราก็เราก็จะอ่อนกว่าเหมือนกัน และแม่เสียไปนานหรือยังครับ
เสียไปเมื่อปีสี่สี่หกค่ะ
ปีสี่หกตอนนี้ปีห้าหกแล้วสิบปีเนี่ยอายุความเราก็จะเสียเปรียบอีกเหมือนกัน ค่อนข้างจะช้านะฮะทำทุกอย่างออพอ คือเรื่องมรดกเนี่ยกฎหมายบอกว่าถ้าจะแย่งกันจะแบ่งกันจะฟ้องกันเนี่ยแม่ตายปุ๊บภายในหนึ่งปีต้องฟ้อง ตอนนี้เราผ่านมาสิบปีแล้ว ก็ลำบากฮะลำบาก
ค่ะ
ค่ะ
ยังไงเป็นกำลังใจให้นะคะ ค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
เรื่องราวของ
คำตอบอาจจะไม่ถูกใจแต่มันจริงๆมันเป็นแบบนั้นนะฮะ
ให้เป็นไปตามกระบวนการของศาลนะคะ
ครับเพราะว่า มันจะมีอยู่นิดหนึ่งว่าเรื่องอายุความเนี่ยปกติถ้าเจ้ามรดกถึงแก่ความตาย
ค่ะ
ทายาทก็จะต้องแบ่งกัน
ค่ะ
คือถ้าแบ่งกันไม่ได้ต้องฟ้องร้องกันเนี่ยภายในหนึ่งปีนับแต่วันที่เจ้ามรดกถึงแก่ความตายไม่งั้นคนที่เขาครอบครองที่เขาไปรับโอนไปอะไรเนี่ยเขาก็อาจจะได้สิทธิ์ตรงนั้นไป
อืม อ๋อค่ะ
แต่ถ้าไอ้กองมรดกเนี่ยมันมีผู้จัดการมรดกเข้ามาครอบครอง
ค่ะ
ระหว่างที่ผู้จัดการครอบครองในฐานะผู้จัดการมรดกเนี่ยอายุความตรงนี้ไม่นับนะครับ
ค่ะ
ถือว่าถือแทนทายาททุกคนเพราะนั้นถ้าเขาทำในฐานะผู้จัดการมรดกยังฟ้องแบ่งได้อยู่ แม้จะเกินหนึ่งปีเพราะนั้นมันอยู่ที่ข้อเท็จจริง
อืม ค่ะ
อันนั้นอันนี้ต้องเอารายละเอียดไปคุยกับทนายนะครับ
ค่ะเอาละค่ะถ้าหากคุณผู้ชมอยากจะโทรเข้ามาปรึกษาเรื่องราวเกี่ยวกับกฎหมายกับอาจารย์สมบัติเช่นนี้นะคะ ก็โทรเข้ามาในช่วงหน้านะคะ เราจะเปิดสายกันอีกช่วงนี้เราจะพักกันสักครู่นะคะ
ครับ
เดี๋ยวจดเบอร์ไว้เลยนะคะ ที่ขึ้นหน้าจออยู่เวลานี้นะคะ ศูนย์ สอง สาม สาม แปด สาม แปด สาม เจ็ด ถึง เก้า เดี๋ยวพักกันสักครู่ค่ะ
ครับ